สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ มาทดลองกันเลยดีกว่ากับ เอ สาม stillalive นะครับ ลงทะเบียนไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่เขายัง เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้า ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้พอเขาให้เล่นแล้วไม่มีเวลามาเล่นอีกโอ้เราเกมเราเยอะจัด อ่ะได้เวลามาลองกันแล้วครับ stillalive เอ สาม นี่ค่าย netmarble นะครับ ค่ายเดียวกับ Lineage ทู Revolution อันนี้เซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ย เอเลียนแต่เลยนะครับ เข้าไปเลย เข้าไปแล้วทำไงต่อ อ่านะครับ ดูครับดูดูตัวละครสังเกตตัวละคร กราฟิกอลังการครับ โอเคครับ อย่างนี้ถือว่า ถือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยกราฟิกเนี่ยผ่านแล้วนะครับ อันนี้เป็น Berserker นะครับ Berserker แล้วก็ อาชีพที่สองเป็น Templar โห โหตัวละครโลหะผิวเงาวาวด้วย นะฮะเพราะว่า Lineage ทู เนี่ย Lineage เนี่ยตระกูล Lineage เนี่ยก็เป็นสุดยอดกราฟิกแล้วฮะในในกรณี เกม ในช่วงอดีตนะฮะปัจจุบันนี้ก็ยัง ยังอยู่ในกลุ่มผู้นำอยู่ ถึงแม้ว่าจะเจออย่างอย่างอย่างค่ายค่ายเกมหลายๆเกมอย่างเช่น Genshin Impact หรือ Honkai Impact ของเกาหลีเนี่ยเข้ามาตีเสมอ แต่ก็ยังถือว่า ค่าย netmarble เนี่ยยังสร้างกราฟิกได้โอเคอยู่นะ Assassin นะครับ แล้วก็ Archer มีห้าสายอาชีพนะครับ โอ้ น่าเล่นน่าเล่นนะครับ ห้าสายอาชีพนี้เราจะเล่นอะไรดีเอ่ย เอาละ เปิดตัวกับ Archer เลยก็ได้เอานี่เลยนะครับ Archer เนี่ยพลังรู้สึกว่าพลังจะไม่ค่อยสมดุลนะครับ นี่นะฮะ พลังจะไม่ค่อยสมดุลนะครับ Archer พลังนี่เนี่ยการป้องกันตัวก็จะอ่อนนะพลังชีวิตก็จะอ่อนนะฮะ เห็นไหมครับ หลบหลีก นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่อนหมดเลยเนี่ยพลังชีวิตอ่อนป้องกันตัวอ่อนการหลบหลีกนี่อ่อนนะฮะ นี่ฮะ critical ก็น้อยไปเด่นอยู่ตรงอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแม่นยำนี่ครับไปเด่นอยู่ตรงความแม่นยำนี่นะฮะ ความแม่นยำนี่มาเป็นอันดับหนึ่งนะการโจมตีมาเป็นอันดับสองคู่นี้นะครับ คู่นี้นะฮะนอกไออีกสี่รายเด่นอยู่สองรายการอีกสี่รายการนี่ด้อยหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะพลังชีวิตนี่โอ้โหด้อยสุดเลยอ่ะ ด้อยสุดเลยพลังชีวิตนะครับ นะฮะสายนี้ดูพลังชีวิตนี่ฮะต่ำเสร็จเกือบจะถึงจุดศูนย์กลางเลย นะฮะจะถึงจุดศูนย์กลางเลยด้อยสุด เพราะนั้นก็คือเปราะบางเรื่องเรื่องพลังร่างกายนะฮะ เอ่อถ้า Assassin เนี่ย Assassin เนี่ยก็ การป้องกันตัวอ่อนด้อยมากเลยไปเด่นเรื่องหลบหลีก กับ critical นะฮะ นี่ฮะไปเด่นเรื่องหลบหลีกกับ critical อ้าว ไปเด่นเรื่องหลบหลีกกับ critical ครับ เนี่ยฮะ หลบหลีกกับ critical นี่เด่นนะฮะ แต่ว่าไอ้ส่วน การป้องกันเนี่ยพลังชีวิตการป้องกันเนี่ย การป้องกันนี่ด้อยมากเลยนะครับ ส่วนพลังชีวิตเนี่ยกับกับโจมตีและแม่นยำก็ยังถือว่าใกล้เคียง เนี่ยสามอย่างนี้ใกล้เคียงกันนะฮะ ก็ นะฮะนี่ลองเลือกดูนะครับ Wizard นะ ดู Wizard ดู Wizard ก็น่าเล่นครับ Wizard เออ ตัวละครสวยงามน่ารักด้วยนะฮะ โอ้โหเหมือนกันเลยฮะ Wizard นี่จะเด่นในเรื่องของการโจมตีที่สูงสุดนะครับอัตรา critical สูงสุดนะฮะสองรายการนี้สูงสุด แต่ รายการที่ด้อยสุดก็คือ พลังชีวิต กับการป้องกันนี่โอ้โหแย่มากเลย แย่มากเลยนะฮะ สองอย่างนี้แย่มากเลยส่วนการหลบหลีกกับแม่นยำก็ถือว่ากลางๆนะ แต่สองสุดนี้ย่อยแย่มากเลยนะฮะ นี่ครับส่วน Templar Templar นี้ก็เอามาดู โอ้โห Templar นี่พลังชีวิตกับการป้องกันนี่เด่นมากนะครับเด่นมากเลย สูงมากเลยนะฮะส่วน การหลบหลีกกับ critical นี่หลบหลีกกับ critical นี่แย่สุด หลบหลีกกับ critical นี่แย่สุดนะฮะ ส่วน Berserker นะฮะ Berserker นี่อึดถึก อึดถึกบึกลุยนะครับ อึดถึกบึกลุยนี่ เด่นสามด้านนะครับโจมตีชีวิตแล้วก็ป้องกัน เด่นแต่ไม่สุดนะฮะเด่นแต่ไม่สุดสามด้านนะครับ ส่วนการหลบหลีกนี่ ความที่เขาอึดถึกนะฮะการหลบหลีกจึงด้อยมากเลย ด้อยสุดนะฮะการหลบหลีกส่วนแม่นยำกับ critical นี่ถือว่าเป็นปานกลาง ก็โอเคฮะเราเลือกอะไรดีอะ เลือก Archer หรือเลือก Wizard ดี Wizard ดีกว่าแล้วกันเนาะ อ่ะ Wizard ก็ได้เราชอบเล่น Wizard อะ Wizard พวกชอบหมดเลยอะนะ ต่อสู้ระยะไกลเราชอบต่อสู้ระยะไกลไม่ชอบเข้าไปห้ำหั่น บรรลุมตุ้มตีตีกัน จะจะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาเราเลือกสายอาชีพทุกเราเลือกสายนี้แล้วกันสมมตินะฮะเอาเป็นตัวอย่างนะครับเลือก Wizard นะครับ เลือก Wizard เสร็จปั๊บยังไงต่ออ่า พอเลือก Wizard ปั๊บให้มาสร้าง preset เขาก็สร้างตัวละครมาให้หน้าหวานแล้วนะครับอ้าวเลื่อนดูได้นะครับเลื่อนดูได้นะครับหัวจรดเท้านะครับเลื่อนดูได้ หมุนซ้ายขวาได้หมดโอ้นี่ netmarble ไม่เสียเที่ยวนะครับไม่เสียเที่ยว สีผมออกมาประมาณนี้ นะใบใบหน้า ใบหน้าก็ นะฮะเอาถ้าเลือกใบหน้าก็แล้วแต่นะครับนี่คือใบหน้า default ของเขานะเป็นอันอันริมนี้นะครับหรือเราจะเลือกใบหน้า กลาง อ่านี่จะออกทรงรูปไข่หน้ายาวๆ ถ้าขวานี่หน้ากลมๆป้อมๆนะหน้ากลมๆป้อมๆ แต่ว่าหน้านี้สมดุลดีแล้วนะเนี่ยโอเคนะ แล้วก็ความเงาของผิวนะฮะเลือกได้นะครับนี่ฮะสีผิวกับความเงาของผิวนี่เลือกได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะวิธีเลือกก็คือลากนะฮะ สีผิวเนี่ย มันยังไงอะ อ๋อ สีผิวนี่อยู่ในแถบขาวนะฮะ สีผิวขาว โอเค ส่วนความเงาของผิวนี่ลากไปลากมาได้นะครับ ลากไปลากมาได้ อันนี้ก็หน้าเป็นมันเลยโอ้โหแดงว่า โอ้โหเนี่ยไปไปตีกับ monster มาหน้าเป็นมันเลย อ่า อันนี้อันนี้เคยหน้า หน้าแห้งหน่อยสะอาดหน่อย อ่าไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ความมันของผิว ตั้งค่าละเอียดละเอียด อันนี้ตั้งค่าโดยละเอียด นี่ฮะ ตำแหน่งคิ้วองศาของคิ้วเลือกได้นะครับ อันนี้คือองศาของคิ้วนี่นี่ อันนี้เหมือนจะเศร้าๆไปนะหัวคิ้วยกเนี่ย อันนี้เหมือนจะเปรียวเปรียวไปอ่าอ่าตามมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตำแหน่งของคิ้ว คิ้วต่ำอ่านี่เหมือนจะเครียดไปหน่อยไหมเนี่ย คิ้วสูงเออเบิกตาเอาเอากลางๆเอากลางๆนะครับ เอากลางๆสมดุลสมดุลนะครับ โอเคนะครับ ผม ผมก็ ผมมันเอ่อ default ของเขามาเป็นอย่างนี้อ่ะหมุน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 ดูผมด้านหลังเลยสิ default มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าเปลี่ยนทรงผมเป็นอย่างนี้ได้ เป็นอย่างนี้ได้อ่าเป็นซอยสั้นได้เป็นทอมเลย อ่ายาวอย่างนี้ได้เอ้ยสองอันนี้เหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับ เออไม่เหมือน เส้นผมเหมือนมันจะไม่ไม่สลวยสักเท่าไหร่นะจะเป็นหักหักอยู่นะครับหักหักอยู่นะ แต่ก็โอเคอ่ะ เพราะว่าเขาเราขยายใกล้มากเลย อ่า หมุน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 อ่าอันนี้เป็นซอยสั้นนะครับ ซอยสั้น นักเวทนี่น่าจะผมผมยาวๆหน่อยนะ อ๋อ ผมยาวนี่เป็นผมสูง อันนี้ผมทรงหน้าม้า ผมทรงม้า เอาทรงนี้ดีกว่าเนี่ย ทรงของเขาดีแล้วนะฮะ เอาชุด ส่วนสีผมนี่เลื่อนได้นะฮะ เลือกได้นะครับ จะเลือกสีอะไรเลือกได้นะครับ สีผมเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยสีผมแตะปั๊บใช่ไหมเลือกได้นะครับ สีโซนนี้ก็ได้อ่าโอเค แล้วกันเอาตามนี้แล้วกันโอเค สีเทาบลอนด์นะครับอ่าโอเคนะครับ ต่อไปชุด ชุดก็ชุดเริ่มต้นนี้นะฮะเลือกได้นะครับ จะเอาชุดอะไร ชุดแบบนี้ไหม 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 ชุดแบบนี้ไหมโอ้ชุดนี้ให้เลือกได้หลายชุดนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่อ่าเราเอาชุดเป็น default ของเขาก็แล้วกันนะครับ ฮะหรือจะเอาชุดอย่างนี้ อ่า default ของเขาก็แล้วกันนะฮะเอาเป็นตัวอย่างครับส่วนการสบตาดูการสบตานะครับ ปั๊บ อ่าการสบตา ถ้าถ้าจะแตะสบตาเนี่ยตัวละครก็จะมองมองตาเราตลอด ไม่ว่าเราจะบิดตัวละครเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเนี่ยเขาจะเหลียวมองเราตลอดนะฮะก็โอเคครับสนุกสนานดีครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างตัวละครเลย ป๊าบ นะครับกรอกชื่อตัวละครสองที่หกตัวอักษรเอาใส่ชื่อนะครับ ตามระเบียบเราก็จะใส่ ตามใจ นะฮะแล้วก็ฉัน นี่นะครับ ตกลง ปาบเข้าไปนะครับ ตกลงแล้วนะครับ เรียบร้อยสร้างตัวละครมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะครับ วิสาทเรา อ่าอย่าลืมผูกบัญชีทราบแล้วจ้า เฮ้ยหน้าหน้าเมนูตรงนี้สไตล์เดียวกับ Lineage ทู เลยนะเนี่ย นะฮะเปิดขายมีคอนเทนต์อ่าโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มเกมเลย ลองดูที่ครับว่า เอ สาม stillalive ของ netmarble เนี่ย มันจะเอา Lineage ทู มา มาอัปเกรดในด้านไหนบ้าง หรือจะ เป็นเกมใหม่ที่ดีไซน์มาใหม่เลย หรือจะมีอะไรที่เป็นบางส่วนที่คล้ายๆกับ Lineage นะฮะ ตอนนี้กำลังกำลังโหลดแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะฮะ มาแล้วปั๊บ chapter หนึ่ง มาแล้วครับ โอกาสที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งโอเค นี่ฮะ หน้าจอ interface ของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ มุมซ้ายบนก็จะเป็น quest เหมือนกับเกม อาร์ พี จี อีกหลายๆหลายๆเกมนะครับ ตรงนี้เป็นตัว เดินนะฮะ เดินบังคับตัวละครเดินซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่ แล้วก็ด้านมุมขวาล่างนี่ก็จะเป็น skill จุดต่อสู้การใช้ skill ต่างๆนะฮะ หรือมุมบนขวาเนี่ยมันเคยมีเมนูเดี๋ยวดูที่ว่าต่อไปจะมีอะไรโผล่มาไหม ส่วนตรงกลางจอด้านล่างนี่ก็จะเป็น แชท น่าจะเป็นแชทคุยกันนะครับ แชทคุยกัน ส่วนบริเวณมุมซ้ายล่างก็จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ปริมาณแบตเตอรี่นี่นะฮะ อันนี้เป็นปริมาณแบตเตอรี่ อันกลางเป็นสัญญาณ Wi-Fi อันนี้เป็นค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นค่า อี เอ็กซ์ พี เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วแถบด้านล่างนี่ แถบด้านล่างนี่ยาวเลยนี่ก็น่าจะเป็นแถบ แสดงความก้าวหน้าของ อค่าเปอร์เซ็นต์ของ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ค่าประสบการณ์ที่มันวิ่งวิ่งขึ้นไปเต็มหลอดเมื่อไหร่ก็ ขึ้นไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเวลอะไรเงี้ยนี่เริ่มเลเวลหนึ่งนะครับ โอเคครับ เขาเกมเขาจะไกด์เราให้เราทำ quest ที่หนึ่งเลยนะครับ คลิก อันนี้เป็น เกมภาษาไทยนะฮะ เป็นซับไทยนะ ครับ
To see that you're safe. I was worried I failed to save you.
แต่ว่า เสียงบรรยายเนี่ยเสียงเสียงภายในเกมเนี่ยเป็นเป็นเสียงอังกฤษนะครับ โอเคเรากด
Set by none other than the ancient dragon Helheim, known as Enkaru's Wings.
เอาเป็นอังกฤษครับ
That's right.
เสียงอังกฤษซับไทยครับ โอเคครับ
It will be impossible.
อ่ะ
We went against the natural laws of Enen.
อ่ะเรากดตรงนี้ผ่านไปก่อนนะครับ แล้วท่านผู้ ชมถ้า ท่านใดสนใจไปไปลองเล่นนะฮะ ติดตั้งเล่นแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆค่อยๆอ่านข้อความไปจะได้รู้ว่า
First sign of Enkaru's manifestation.
เนื้อเรื่องของเกมมันมีจุดเริ่มต้นยังไงไปยังไงมายังไงนะครับ จะได้อรรถรสในการเล่น
Let's
ที่
soldiers hold back
โอ้โหรับประกันเลยครับว่าถ้าเรารู้เรื่องราวอย่างนั้นน่ะ
Continue our search for the
การเล่นนี่มันจะมันมากเลยแล้วเราเล่นแล้วเราก็จะติดใจอ่ะ เพราะเราอยากจะรู้เนื้อเรื่องต่อไปว่ามันจะไปยังไงมายังไง นะฮะ โอเคครับ
Protect the Holy Artifact.
ลักษณะการเล่นโอเคนะครับ เอ่อมีแนวมีแนวคล้ายกับ Lineage นะฮะมีแนวคล้ายกับ Lineage อ่ามีแนวคล้ายกับ Lineage แล้วก็ แต่ Lineage เนี่ย monster มันจะไม่เข้ามาลุมตัวละครสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้ามาลุม แต่อันนี้จะวิ่งเข้ามาลุมเลย น่าจะมีสไตล์ เอาสไตล์ของลักษณะคล้ายๆ Cabal บางส่วนเข้ามานะก็เป็นการพัฒนาไปเรื่อยครับดีครับ มันประโยชน์สำหรับ การพัฒนาเกมแต่ละค่ายเนี่ยประโยชน์ที่ได้มาก็คือพวกเรานี่แหละครับ พวกเราเนี่ยเป็น user นี่แหละครับได้ประโยชน์มากเลย ยิ่งพัฒนามาดีเท่าไหร่เรายิ่งเล่นเกมได้สนุกสนาน เล่นกับเกมที่สมจริงสวยงามยอมรับแล้วนะครับ
Thank goodness the Ancient's holy artifact is still here.
เวลาจังหวะเดินนี่จะมี วง วงวงอะไรเป็นวงสีนะฮะคล้ายๆ
If the sacred seal had activated just a second too late,
ลาย คล้ายๆ Lineage ผู้พยากรณ์เรเดียนนะฮะวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ
then I'm afraid you would have been engraved yet only a single
อ้าวครับน่าสนุกแล้วครับน่าสนุกแล้วครับ ออกมาชนกับ Cabal พอดีนะครับ
wizard in the capital of
อ่า Cabal เปิด Open Beta
on that very night, a red rose.
รอบสองเมื่อวันที่สิบพฤศจิกาแต่
So our first priority is to locate the this must have occurred immediately after the battle.
ว่า เอ สาม stillalive ก็ออกมาเมื่อประมาณวันที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาเหมือนกันประมาณสักวันที่ยี่สิบเนี่ยน่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูทีว่าเขา เปิดตัวจริงจังวันที่อะไรแต่ Cabal นี่ยังไม่เปิดตัวจริง
A wizard who can activate the holy artifact should be helpful in locating the incarnation of Incarnate.
นะยังเป็น Open Beta อยู่นะ โอ้แต่ netmarble นี่เอาเกมนี้มา ชน Cabal เลย
And that brooch on his cape,
Cabal นี่เป็นคู่กัดเก่าแก่มากับไอ้ Lineage นะครับ
it's the symbol of the whole Sion Empire.
Lineage ภาคหนึ่งอะฮะ
Let's recruit him for our search.
จนกระทั่ง Lineage เนี่ยออกภาคสองมา Lineage ทู
His magical prowess can aid us in our endeavor.
เนี่ย Cabal ก็ยังไม่ยอม ล้มหายตายจากไปจาก โซเชียลนะฮะ ยังไม่ยอมล้มหายไปจากเกมเกมอะไรนะเกมออนไลน์อ่ะของของภาค พี ซี ภาคคอมอะฮะ ยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้น Cabal นี่จะยืนยาว
Need something?
กัดกับไอ้ Lineage นี่มาตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสอง
Fought alongside my men.
Lineage ออกมาสองภาค Cabal ยังมีภาคเดียวอยู่เลย
But
Cabal ยังยืนอยู่ได้นะฮะ
I'd like to know who you are. An adventurer.
ก็จะเป็นคู่กัดที่ที่ พอฟัดกันเลยแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงกราฟิกแล้ว Cabal
That's simple. I'm Lavros. You've never heard of the Academy?
เทียบกับ Lineage นี่สู้ ไม่ได้เลยฮะ
But just as the name, you certainly have a lot of questions.
กราฟิกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยแหละ
We couldn't sit idly while people suffer at the demon's hands.
แต่ว่าเนื้อเรื่องกับ ไอ้ลักษณะ การเล่นน่ะ
There are not enough wizards. You're willing to help us.
Cabal เขาได้เปรียบกว่านิดหน่อย
Okay.
นิดหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้พอ Netmarble เนี่ย เอา Still Alive เนี่ยเอา เอ สาม Still Alive เนี่ยมาชนกับ Cabal เอ Cabal Mobile เนี่ย
Our first course of action is to discover how, and that way,
งาน เนี้ย น่าคิดครับน่าคิด
prepared.
เพราะกราฟิกของค่าย
But
Netmarble เนี่ยเขา
we had. I'm not sure
เหนือกว่า Cabal
who you are, but I'll put. I managed to increase the divine energy in the sacred relic.
ทีนี้ก็อยู่ที่ เนื้อเรื่องแล้วครับ ว่าเนื้อเรื่องจะจะมีเสน่ห์เหมือน
Some of the. Did you investigate this matter in my.
Cabal ไหม นะฮะ
Lavros,
เนี่ยแฟน แฟน Cabal เนี่ยตั้งแต่
what an enigmatic man.
สมัยที่เป็นเกมคอมมา ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ก็ยัง มีอยู่ไม่น้อยนะฮะยังมีอยู่ไม่
There wasn't anything useful on the first corpse.
น้อย หลายรุ่นด้วยครับหลายรุ่น เยอะเลย
Ah,
ซึ่งปัจจุบัน พอ Cabal Mobile มาเปิดตัว
this corpse is much more rotten than the others.
เนี่ย พวกแฟนคลับของ Cabal รุ่นก่อนๆเนี่ย
Wait, do you see the Deer over there?
ก็กลับมาเล่นนะฮะกลับมาเล่นโดยเนี่ยกลับมาเล่นเราเองเราเราเจอเขาแล้วโอ้โหอย่างนี้ถูกใจเลยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เล่นภาค พี ซี ช่วงหลังเนี่ยเพราะคอมเราไม่มีคอมเราพังหมด และ Cabal นี่แหละทำให้โน้ตบุ๊กเราพังไปสองเครื่อง เนี่ยฮะ ก็ก็เลยไม่ได้เล่นเลย พอมาลง mobile เขาก็เลยถูกใจเราชอบมากเลย
What?
นะฮะ
I don't see it.
แต่ว่าได้เล่นสายดุอะไรกับเขาหรอก
Wasting my time.
ไม่ได้ไปตีไป บู๊กับเขา
Do you know how hard it is to find game these days?
ไป ประลองฝีมืออะไรกับเขาเพื่อชิงความเป็นหนึ่งเป็นเทพใน Cabal ไม่ใช่ฮะเล่นสายสายฟรีสายชิลเพลินๆเอาประเภทหนุกหนานเขาว่าแล้วครับ
Who cares about a
อันนี้มาเจอ stillalive เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ stillalive เนี่ยกราฟิกเขาเด็ดกว่าเยอะเลยฮะดูฮะยอดหญ้าเนี่ยแค่ยอดหญ้าไหวเอ็นไปตามลมอ่อนๆเนี่ยเขาก็ชนะแล้ว
Your rambling and help with the
อ่ะ skip ไปเลยนะครับ skip ไปเลยก็รับรางวัลตอนนี้มาถึงเลเวลห้าแล้วนะครับเลเวลห้า การขึ้นเลเวลของ stillalive ก็น่าจะแนวเดียวกับ Cabal นะครับคือไม่ขึ้นเร็วปรูดปลาดแบบสไตล์เกม
Legend says that a long-tailed deer will appear before we have more important concerns than a silly fairy tale.
จีน ประเภทสิบนาที เข้าไปสี่ สิบเวลอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไม่ใช่แนวนั้นแน่
So, anything from the wait?
นะ
There was a report.
แต่ที่เดี๋ยวลองดูเนื้อเรื่องนะครับ เลเวลมันจะไปตาม quest เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเกม อาร์ พี จี ส่วนใหญ่อะช่วงแรกๆเนี่ยฮะ quest เนี่ยเขาจะให้รางวัลเยอะแล้วก็ทำให้เรา up level ได้ได้เร็ว แล้วก็ช่วงแรกนี่เป็นการติวไปในตัว หัวหน้าสถาบันเวทมนต์ราบิทอสอ่าแตะเข้าไปนะครับ หัวหน้าสถาบันเวทมนต์ราบิทอสบอกว่าให้เลือก auto ได้อ่าแตะที่ auto อ่าครับแตะ auto ได้ทำยังไง ต่อไปนะครับยังไงต่อไป
Maine's gnolls are infamous for their ferocity,
ตามใจฉัน วิ่งตับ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 ออกไปแล้วนะครับ
but they all ran off when the demons appeared.
อ่า
Strange.
skill ตอนนี้มีสาม skill นะฮะ สาม skill แล้วก็มี skill พิเศษมาอีกอีกอันหนึ่ง นี่นะฮะ นี่นะมี skill พิเศษมาแล้วก็มี skill บนอยู่สาม skill นี่นะฮะ ผ่านแล้วครับผ่านแล้วนะฮะผ่าน quest แล้วนะครับ chapter chapter หนึ่งหกนะการหายตัวไปที่น่าสงสัย นี่นะฮะแถบสีขาวนี่นะครับเป็นแถบแสดง ความก้าวหน้าของค่า อี เอ็กซ์ พี ค่าประสบการณ์นะ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าถ้าเราไม่มองตัวเลขเรามองแถบเนี่ยก็เรียกว่ามาครึ่งหลอดแล้วนะครับ ครึ่งหลอดแล้วนะฮะโอเครับรางวัลครับ chap ที่ chapter หนึ่งขีดเจ็ดนะฮะ
Couldn't find anything. We can't let a single clue
ยังอยู่ที่เลเวลห้านะครับเลเวลห้าแล้วก็ เลเวลห้าแต่ว่า ค่า skill ไอ้ค่าค่าประสบการณ์ใน อี เอ็กซ์ พี นะมา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าครึ่งแล้วนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดเสร็จสิ้นนะครับหนึ่งเจ็ดเสร็จสิ้นทำ quest แล้วก็ผ่านไปอ่าได้รางวัลมาเป็นเลเวลหกแล้วครับเลเวลหกแล้วแบบเดียวกับ Cabal เลยนะครับประมาณเดียวกัน
Does that mean they all hid when their alpha's command?
นะประมาณเดียวกันเวล ไม่เร็วนักนะครับไม่เร็วนัก กำลังสวยฮะอย่างนี้
I see. That makes sense.
ส่วนค่าพลัง
We have to find it.
พลังก็จะเยอะกว่า Cabal นะฮะที่พลัง พลังของตัวละครเนี่ยขึ้นไปที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะฮะ สูงสุดนะครับ ก็ถือว่าค่าพลังนี่ยังเยอะกว่าของ Cabal Cabal นี่แค่หลักร้อยเอง นะฮะ เล่นไปเลเวลห้าสิบแล้วค่าพลัง ยังไม่ถึงหลักพันดีนะมั้ง นะฮะ อ่ะ chapter หนึ่งเก้าแล้วครับ chapter หนึ่งเก้าแล้ว อันนี้ลักษณะเกมแบ่งเป็น chapter ไปตามเนื้อเรื่องนะครับ แบ่งเป็น chapter นะฮะบุกมาถึงนี่แล้วนะครับ
Main's gnolls might be ferocious,
นะหัวหน้าสถาบันเวทมนต์ ทาวิ
but as beasts, they still obey the commands of their alpha.
ทาวิ ทอสนะครับ ทาวิ ทอสก็มาคุยกันนะฮะ skip ไปก่อนครับเพื่อ save เวลาฮะ อ่าเราก็คงพอรู้แนวแล้วนะครับ ว่าการเล่น เอ สาม Stillalive เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ เออ ลืมเช็คซูม อ่า zoom out ได้นะครับ zoom out สุดไปประมาณนี้ อ่า มุมมอง อ่า อันนี้เป็นฉาก cutscene นะครับ cutscene เราทำอะไรไม่ได้นะฮะ เลื่อนจอซ้ายขวาหมุนซ้ายขวาไม่ได้บนล่างไม่ได้
The alpha.
ในฉากต่อสู้
It's enraged
หมุนซ้ายขวาบนล่างไม่ได้นะ ครับ
because of the dark red aura surrounding it.
นะฮะ ได้แต่ zoom in zoom out อย่างเดียวนะครับ นี่ zoom out สุดแล้วนะครับ zoom in สุดก็ประมาณนี้นะครับ
A red fragment.
zoom in สุดก็ได้เยอะ อยู่
That might be a clue.
อ่า พอ zoom in สุดแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ บนล่างไม่ได้นะครับ บนล่างไม่ได้
Strange energy emanating there's none.
skip ไปก่อนนะครับ บนล่างไม่ได้นะครับ ซ้ายขวาได้แต่บนล่างไม่ได้นะฮะ อ่า ผ่านไปแล้ว ไอ้ monster นี่คล้ายๆ มีส่วนคล้ายๆไอ้ Lineage เลยอ่ะ
We should collect the remains of the fallen before we leave.
ไอ้ตัวหัวงอ งอคององอก้มๆเนี่ย เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ เอ่อ นี่นี่นี่อันนี้เป็นรอง Cabal อยู่ตรงที่หมุนไม่ ได้นี่แหละ
I just
Cabal เนี่ยมัน หมุนสามร้อยหกสิบ
don't have a good feeling about leaving them behind.
องศารอบตัวในแนวราบได้หมดนะฮะ แล้วก็บนล่างนะครับ มุมก้มมุมเงยได้อีกนะฮะ
Tragedy.
เนี่ย อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้เสียดายเลย เสียดายเลย
We'll move out.
แหมถ้าได้อย่างนั้นอีกสักหน่อย นะ
Don't fall behind.
เจ๋งมากเลย อ้าว ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ เกมยิ่งใหม่ก็ยิ่งค่อยๆ ปรับไป อันนู้นมารวม อันนี้มารวมจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
Ash.
แต่ถึงอย่างนี้ก็โอเคฮะ ลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆ Lineage เพราะว่า Lineage เนี่ย
We have to deal with the hyenas.
เขาจะไม่มี ไม่มีการปรับหมุน ไม่มีการปรับหมุนฉาก นะ ก็จะเป็นเกมเขาจะล็อกมามุมมองมาอย่างเงี้ยฮะ ให้เรา zoom in เข้ามาได้ แล้วก็ zoom out ออกไปได้แค่นั้นเอง นี่แค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
This was
แต่ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมแล้วก็โอเคครับ
unexpected. Ashen ores they're
กราฟิกสวยงามมาก เนื้อเรื่องโอเคฮะ
Owners enjoyed modifying my own.
เนื้อเรื่องน่าสนใจดี
You'll be able to find enhancements.
อ่า แต่ว่ามีจุดจุดด้อยอยู่
You should be able to collect some enhancement stones for yourself.
นิดนึงตรงที่ การหมุนฉากเนี่ย เราไม่ไม่สามารถที่จะ หมุน สามร้อยหกสิบองศาหรือจัดมุมก้มมุมเงยได้ ก็เป็นจุดด้อยนิดนึงนะฮะธรรมดาครับ จะได้มีได้เปิดโอกาสให้ปรับปรับปรุงใน ในเกมต่อไปของ netmarble นะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่า Cabal ยังมีเสน่ห์อยู่ก็เพราะตรงเนี้ยเพราะระบบของเขาตรงนี้เขายังเขาโอเคอยู่แต่เขาก็ไปพลาดตรงตรงที่ เออแต่ว่ามันก็ไม่เชิงพลาดนะเพราะมันต้องยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ ยี่สิบปีที่แล้วเขาทำกราฟิกมาได้ขนาดนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดา แต่ถ้าเขาทำเป็น Cabal สองขึ้นมาอย่างเงี้ยโดยใช้เทคนิคเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเอาแล้วครับงานงานงานจะใหญ่แล้วครับงานจะใหญ่แล้วจะอลังการก็คาดหวังกันไว้นะฮะแต่ถ้าทำจริงเขาจะออกมาแนวไหนเราก็ยังไม่รู้นะ แต่คงต้องรอให้ Cabal Mobile ภาคแรกเนี่ย ลุยไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะก็คงจะหลายปีอยู่แหละ แล้วจึงจะมีภาคสองมานะฮะเดาไว้ไม่น่าจะต่ำกว่าสองสามปีอ่ะ อ่ะ เฮ้ยทำไมยืนนิ่งล่ะ นี่ตัวละครเราทำไมยืนนิ่ง ปุ่ม auto อยู่ตรงไหน เฮ้ยตอนนี้ไม่มี auto ให้เรายิงเอง ยิงเองเดินเอง อ๋อยิงเองเดินเองก็แบบ Cabal เลยเราจึงยิงเองเดินเองแต่ Cabal ก็มี auto นะ เออ ใน Lineage ก็มี auto นะฮะแต่ตรงนี้มันต้องมี auto แต่ว่าเราหาไม่เจอ หรือว่าเขาจะ ให้เฉพาะ ฉากทั่วไปพอเข้าใน dungeon แล้วไม่มี auto มาให้ โอเคครับยี่สิบสามนาทีแล้วก็แปลว่าเอาตัวอย่างให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปแรกนะฮะ อี พี หนึ่งนะครับ กับเกม เอ สาม stillalive นะครับของค่าย netmarble นะครับค่ายเดียวกับ Lineage ทู นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับแล้วก็เข้ามาชมคลิปเกมของเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ